มาต่อกันที่อีกงานแหมสดๆร้อนๆเมื่อวานนี้เลยเอาใจคนที่ชื่นชอบเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของ
ครับ
IT แล้วก็งานศิลปะด้วยนะคะไปชมภาพกันเลยดีกว่า
อ่าฮะ
งานนี้ค่ะ บริษัท CMAS Corporation จำกัดนะคะผู้ผลิตและจำหน่ายวัสดุสำหรับเครื่องพิมพ์ทุกระบบ แล้วก็อุปกรณ์คอมพิวเตอร์แบบครบวงจรสำหรับคนที่มีสไตล์นะคะ ที่สำคัญเป็นแบรนด์สัญชาติไทยแท้ เขาได้ฉลองครบรอบ 14 ปีนะคะ แล้วก็มีการจัดงานเปิดตัวคอลเลกชันใหม่ VOX จิราธร Collection ค่ะ เป็นกลุ่มผลิตภัณฑ์นะคะที่ได้ครูโตหม่อมหลวงจิราธรจิรประวัติ นักวาดภาพและครูสอนศิลปะที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวแล้วก็มีชื่อเสียงมากนะคะ มาร่วมออกแบบภาพประกอบ ลงบนผลิตภัณฑ์ต่างๆของ VOX ค่ะ มี 14 ลายเก๋ไก๋ทีเดียวนะคะ ได้รับแรงบันดาลใจจากไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่ที่แตกต่างกัน และไม่ยอมตกเทรนด์ไอทีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปฟังเสียงกันนะคะ ของคุณพีรศักดิ์ทองนรินทร์ซึ่งเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มบริษัท CMAS Corporation จำกัดได้พูดถึงงานนี้กันนะคะ นี่เราไปดูกัน ทีมงานของเราก็ได้มาด้วยนะ มีทั้งของ BlackBerry iPhone มีกระเป๋านะ
เอาศิลปะกับเทคโนโลยีมาร่วมกันนะ
เป็น ใช่ ซึ่งวาดนะคะภาพของครูโตเนี่ยสวยมากอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเมื่อวานนี้มีแฟชั่นโชว์ด้วย
อืม
ยิ่งใหญ่เลยทีเดียวนะคะ ก็สามารถอุดหนุนได้ มีซื้อแบบออนไลน์ได้ด้วย นี่แพนเค้กก็มานะคะ
ครับ
นี่มีคุณโยด้วยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเราเปิดตัวให้มีความชัดเจนว่า
ไปฟังกันค่ะ
ครูโตหรือหม่อมหลวงจิรธรจิรประวัติเนี่ยได้เข้ามาร่วมกับเราในการสร้างสรรค์ ศิลปะลงบน mobile case tablet case และอาจจะมีสินค้าอื่นตามมาอีกมากมายในรูปแบบหรือคอลเลกชันของ VOX จิรธรคอลเลกชันครับ
กันไปเมื่อวานนี้นะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ใครที่ชื่นชอบนะคะ เทคโนโลยีหรือว่างานศิลปะเนี่ยไปหาซื้อกันได้เลย มีวางจำหน่ายที่ B2S นะคะ B-Trend Power Buy หรือว่าสอบถามเพิ่มเติมก็ได้นะคะ ที่ 02 587 4444 ต้องจำไว้เลยแบรนด์นี้ VOX ชื่อฝรั่งแต่ว่าเป็นแบรนด์ไทยนี่ตัวอย่างทีมงานเราไปเก็บภาพมาเมื่อวาน
ใช่ ครับ น่ารักมาก
นี่สวยไหมคะ นี่แหละค่ะเป็นฝีมือวาดของคนไทยนะต้องช่วยกันสนับสนุนหน่อย
พอมีเคสแบบนี้มันก็ดูสดใสนะ
ใช่
แล้วแต่ตามสไตล์ของผู้ใช้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ นี่ไงน่ารักมีตั้ง 14 แบบลองไปเลือกกันดูจาก VOX ค่ะ
นะครับนำมาให้ดูกันนะครับ